กับเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ครับเป็นเวอร์ชั่นของพลกับอ๋องครับผมชื่อเพลงว่าให้รู้ไปก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งใช้ดนตรีเดียวกับของนี่เลยครับของละครเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันเพราะว่าคือปกติจะร้องเพลงที่มันไม่ได้ดนตรีหนักขนาดนี้อันนี้พอมาเราร้องกับดนตรีที่มันเหมือนแบบเมทัลแนวร็อกจัดๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับก็เลยต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงในการทำแล้วตอนอัดนี่คือแบบออกจากห้องอัดมาคือแบบแทบจะหน้ามืดเหมือนกันใช่
อ่าใช้พลังเยอะใช่ไหม
ใช้พลังเยอะมากครับ
ครั้งแรกไหมคะกับการแบบมีซิงเกิล
อ่า ครั้งแรกครั้งแรกไหมก็มีหลายครั้งแล้วแต่ที่เป็นแนวร็อกและเมทัลเนี่ยครั้งแรกเลย
อืม
ครับผมมันก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายมากๆเลย
มันจะต้องแบบใช้เสียงเยอะใช่ไหมพี่
ด้วยความที่เสียงเวลาผมร้องอ่ะมันจะดูแบบ เรียกง่ายๆแบบเสียงนุ่มเสียงหล่ออะไรอย่างเงี้ยที่คนเขาชอบพูดกันผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่แบบ แนวร็อกเนี่ยเสียงมันจะต้องสากๆหน่อยเพื่อที่จะแข่งกับดนตรีที่มันหนักๆแล้วผมแบบพยายามทำแล้วมันทำมันไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องเป็นอีกแนวหนึ่งเป็นตีความหมายว่าแบบเป็นทันแล้วของอ๋องนี่จะเป็นแนวฟ้าโปรดที่แบบแผดๆหน่อยซึ่งอ๋องเขาก็ร้องแนวร็อกอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นทางเขาเลย
เราต้องว้ากไหมคะในเพลง
เออแล้วเราทำยังไง
เออทำยังไงให้มันว้ากได้
วาก โอ้โหเราก็พยายาม เอาพลังเข้าสู้แล้วกันเพราะว่าเสียงเรามันก็ไม่เชิงวากได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันฝึกเยอะมากนะถ้าเราจะวากได้อะไรเงี้ย
ก็คือเสียงเราไปทางหล่อเนอะมันจะไปสากยาก
เสียงเราไปทางแบบร็อก
เอาเรียกเอาความนุ่มแล้วกันเสียงนุ่มเอามาเสียงหล่ออะไรเสียงนุ่มเออ
อืม
ใช่ ครับ
แล้วต้องไปเรียนไหมหรือว่าแบบ
ก็พยายามฟังเยอะๆครับเพราะว่าด้วยเวลาจำกัดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามทำกันบ้านแล้วก็พยายามแบบ
ใช้ความ อ่า
ไอตอนอัดนี่คือแบบเรา คือพี่อยากได้แบบไหนเราพยายามทำให้ได้แบบนั้นเลยอะไรเงี้ยใช่
แต่ก็ออกมา
ออกมาดีครับคือเสียงคือตอนแรกคิดว่าผมกับอ๋องเนี่ยมันเสียงจะไปกันได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ฟังแล้วเออเสียงมันก็ คนละแนวแต่มันลงตัวกันอยู่เวลามันออกมาแล้วอะไรเงี้ยใช่
อันนี้ได้ฟังเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ได้ฟังพรุ่งนี้ครับผม5 โมงเย็นที่ Channel 3 Music ครับผม
ให้แฟนๆไปปั่นวิวเลย
ใช่ให้แฟนๆไปชมแล้วมี MV ด้วยครับผมไปติดตามมันได้
แสดงว่าได้เห็นการโปรโมทในช่อง ของช่องสามตลอด
ใช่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 
ทุกเบรกทุกโฆษณา
อย่างบทบาทในเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างบูเยอะมันต้องขึ้นสังเวียนเงี้ยเรา ซ้อมยังไงบ้างแบบมีเวิร์กช็อปยังไงบ้าง
เออมันแบบ
ซ้อมคือเราซ้อมตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องเลยครับแล้วระหว่างถ่ายทำบางทีมี ซีนที่ต้องถ่ายมวยอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามที่จะไปเรียนเพิ่มเติมเรื่อยๆครับเพื่อที่จะไม่ให้ลืมเพราะไม่งั้นถ้าสมมติเราไม่ได้ถ่ายนานบางทีท่าทางอาจจะแบบไม่ชินอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามคอยไปกระตุ้นกระตุ้นกล้ามเนื้อบ้างทุกๆ2 วีคอะไรเงี้ยครับ
เห็นเล่าตอนอยู่บนกิจกรรมเหมือนกันเห็นว่าแบบมีผิดคิวมีบาดเจ็บเป็นแผลเป็นอะไรด้วย
มันเป็นเรื่องปกติของบู๊อยู่แล้วแต่ทุกคนคือพยายาม safe ที่สุดแล้วแต่มันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็ พยายามที่จะ save ตัวเองให้มากที่สุดแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็พยายามดูแลตัวเองให้มากที่สุดถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็บอกทีมงานว่าเอ้ยอันนี้เราไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเคยบาดเจ็บสุดถึงขั้นไหน
บาดเจ็บของผมสุดก็คือ กล้ามเนื้อหลังครับผมกล้ามเนื้อหลังที่เหมือนแบบมันยอกแล้ว แล้วเหมือนมันบู๊ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องพักอย่างเดียวก็เลย ให้ทางกองยกซีนอื่นมาถ่ายก่อนแล้วเอาซีนบู๊เนี่ยไปตอนที่ผมหายดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตอนนี้ก็คือดีแล้ว
อืม
ดีแล้วครับปกติ
แสดงว่าก่อนอันนี้ก็ต้องพักฟื้นไปอยู่เหมือนกันไหมถ้า
ใช่ใช่ใช่ช่วงที่บู๊ใหม่ๆแล้วเราเหมือนเรายังไม่ชินกับการใช้กล้ามเนื้อแบบมวยไทยอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการบาดเจ็บบ้างครับผม
แล้วเราแบบมีวิธีดูแลยังไงในช่วงนั้นคือต้องหาหมอหรือต้องมีกายภาพหรือต้องอะไรขนาดนั้นไหม
ไม่ใช่ครับเราต้องไปกายภาพครับเพราะว่าในกองก็คุยกันเรื่องกายภาพเยอะพอสมควรโดยเฉพาะนักแสดงชายเพราะว่าเวลาเราเล่นปุ๊บกล้ามเนื้อมันจะตึงต่อให้เราไม่บาดเจ็บเนี่ยถ้าเราตึงมันก็มีโอกาสบาดเจ็บในครั้งต่อไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะไปยืดคลายกล้ามเนื้อให้มันแบบเขาเรียกว่าไม่ตึง
ไม่บาดเจ็บ
ใช่มัน
แล้วตอนนี้ยังต้องกายภาพอะไรอยู่ไหมคะ หรือไม่ต้องแล้ว
กายภาพเพราะว่าผมเล่นกีฬาเยอะอยู่แล้วด้วยมันก็กายภาพคือมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับมันคือเรื่องปกติที่บางทีเราเล่นกีฬาแล้วเรายืดไม่ถึงเราก็ไปให้เขายืดให้แค่นั้นเองใช่
อ๋อ เพื่อให้มันแบบยืดหยุ่นร่างกาย
ให้มันยืดหยุ่นพอเรายืดหยุ่นโอกาสบาดเจ็บจะน้อยครับ
แล้วมันกระทบกับการวิ่งหรือปั่นจักรยานเราไหม
เออ
ช่วงนั้น
ช่วงนั้น
กระทบเหมือนกันครับ ไหนจะเรื่องผมซ้อมวิ่งตลอดช่วงนั้นผมก็มีโปรแกรมไปเมเจอร์มาราธอนต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาต่อยมวยผมต่อยมวยผมก็กลัวพลาดว่ามันจะเจ็บตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วบางทีที่ผมบอกไปบนเวทีเมื่อกี้ว่าผมเตะซ้อมเตะจนเท้ามันมีหนองเพราะว่ามันแบบมันเสียดสีอะไรเงี้ยมันก็กระทบกับการวิ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เราก็อ่ะงานเราต้องเต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ อาจจะแบบพักวิ่งไปนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยๆค่อยๆวิ่งช้าๆไปจนมันเข้าที่อะไรเงี้ย
แสดงว่าช่วงนั้นก็หยุดทั้งวิ่งทั้งจักรยานไปเลยตอนถ่ายทำเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีแบบแค่ไปแบบไปนิดหน่อยแต่ไม่ได้หนักมากแต่เราจะเน้นมาทางเรื่องของมวยมากกว่า
แล้วมีคนดูแลไหมช่วงนั้น
ก็มีครับก็ทางกองแหละครับดูแลกันดี
หมายถึงที่บ้านแบบว่า
ๆอ๋อที่บ้านเขาก็เป็นห่วงแหละครับเพราะว่าเราก็ต่อยมวยเพราะว่าผลงานที่ออกไปคือแม่ก็บอกว่าโหนี่ลูกแบบหนักเหมือนกันนะเพราะว่าในเรื่องอ่ะมันดูหนักมากของจริงการถ่ายทำมันจะหนักกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบนี้ที่บอกว่าช่วงนั้นต้องหยุดวิ่งไป ปกติเราวิ่งกับแฟนแล้วแฟนเราต้องหยุดไปด้วยเลยไหมหรือว่า
ไม่ครับไม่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 เพราะว่าต่างคนต่างวิ่งอยู่แล้วแต่ถ้าวันไหน
ไม่ต้องเวลาเขาก็ไปวิ่ง
ผมวิ่งพอได้ก็ไปวิ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าตอนนี้เรามุ่งมวยวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
อ๋อตอนนี้มวย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ
ปิดกล้องแล้วจบเนาะ
ว่า
พอละ
คือตอนที่เราถ่ายทำอยู่เอาpriority
ละครออน
ของเราคือมวยเพราะเราต้องให้เป็นมวยใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้คือมันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย priority ของมวยก็จะลดลงแล้วผมก็จะไปทางวิ่ง
ตอนนี้ก็กลับมา อ๋อ
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างปีนี้มีวิ่งมีอะไรที่แบบใหญ่ๆจะไปต่างประเทศหรือมีโครงการอะไรที่แบบอยากทำไหมคะ
ปีนี้ผมไปที่ลอนดอนมาแล้วแต่ถ้ารายการใหญ่จริงๆอ่ะเดี๋ยวไปปีหน้าเลยแต่ปีนี้ก็จะมีที่วิ่งที่ไทยแหละครับก็จะมีแบบพวกระยะที่ไม่ได้ถึงขนาด42กิโลก็ให้แบบ10กิโล21โลอะไรเงี้ย
อ่ะก็แสดงว่ายัง
คือเราเคยตั้งเป้าไว้แบบว่าต้องไปแบบทุกปีเลยไหมหรือว่ายังไงแบบวันนี้ตั้ง
ก็เพิ่งมาตั้งตอนช่วงปีเนี้ยครับว่าจะเก็บ major ทุกๆปีปีละครั้งพอเพราะว่ามาราธอนหนึ่งมันซ้อมหนักมากซ้อมแบบโหซ้อมแทบเรียกว่าแบบ6 เดือนอย่างเงี้ยครับมันเยอะมาก ใช่
อืม
อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่พล
ครับ
มีคนบอกว่าพี่พลเหมือนแบบ taste อะไรนะ taste ที่สร้างกับร่างที่ใช่ ไม่ตรงกันเข้าใจคำนี้ไหม
เทสที่สร้างกับร่างที่ใช่
taste ที่สร้างกับร่างที่เป็นกับร่างที่เป็น
ร่างที่เป็น
แต่ร่างที่ใช่
อ๋อ ทำไมมันทำไมล่ะครับ
เขารับเป็น
ก็คือเหมือนอะไรนะ
ไม่มันคือเขาบอกว่าเราดูเป็นพระเอกเท่ๆหล่อๆเงี้ยแต่จริงๆคือเราก็หลุดเราก็โป๊ะหนักเหมือน
ครับ
อ่า
กันอะไรอย่างเงี้ย
ภาพลักษณ์เราดูอาจจะดูแบบ
ดูเป็นคนเนียบเนียบเรียบร้อย
เรียบร้อยดูเป็นขรึมขรึมแต่ว่าจริงๆเราก็โป๊ะเราก็แบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
ครับยอมรับครับ <laughs> ยอมรับ
แล้วให้พวกพี่อธิบายกัน
ยอมรับใช่แล้วก็จริงๆเวลาผมแบบคือถ้าผมไม่ค่อยสนิทกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเหมือนมี
เออ
มาดอีกอันนึงประมาณนึงแต่ถ้าสมมติสนิทแล้วเนี่ยผมจะเป็นตัวตนมันจะออกมันจะเป็น feel แบบเนี่ยครับที่ทุกคนได้เห็นหรือว่าอะไรใน TikTok ที่มันจะรั่วๆหน่อยมันจะแบบดูไม่ใช่พลเลยอ่ะมันจะมีความแบบสบายใจที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เหมือนเราคีปลุก
แสดงว่าคนรอบข้างก็บอกเยอะ
ก็ไม่เชิง keep look หรอกครับแค่แบบ คือเราไม่ค่อยกล้ากับคนที่เรา อาจจะไม่ได้สนิทอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถ้าสนิทแล้วแล้วแบบเฮ้ยมันเริ่มสบายใจแล้วอะมันจะเริ่มแบบมันเริ่มสนุกขึ้นอะไร
จะเป็นพลอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่แต่มันก็คล้ายๆเดิมแหละครับแค่มัน จะมีความ joy มากกว่าคนจะชอบเวอร์ชันมากกว่าด้วยอะไรเงี้ย
จะจอยกว่า
แสดงว่าหลายๆคนรอบข้างก็บอกเหมือนกันใช่ไหมว่า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางคนก็เพิ่งมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยชอบเวอร์ชันเนี้ยจริงๆแล้วเป็นคนอย่างนี้เหรอเออเออก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างช่วงโปรโมทอ่ะคุณพี่เจ้าขาเนี่ยก็เห็นว่ามีการเล่นมุกอะไรกับโบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ก็มีความเฮฮาด้วยอันนี้ก็คือตัวตนเรา
นั่นแหละครับด้วยความที่ผมเฮฮากับโบด้วยความที่แบบเป็นเพื่อนกันแล้วมันสนิทใจกันมันก็เล่นอย่างนั้นแหละครับคือโบเขาก็ทำให้ผมสบายใจด้วยแหละเวลาอยู่ด้วยคือ อ่ะผมได้ยิน feedback มาเหมือนกันว่าเออ โบทำอะไรพลให้เป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรจริงๆแล้วไม่ผมเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่แค่ พออยู่กับคนที่มันสบายใจด้วยสนิทใจอะไรเงี้ยมันก็เลยกล้าที่จะเล่นก็เลยแบบได้เห็นตัวตนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
เราได้ไปดูคลิปที่เขาตัดมาบ้างไหมคุณ
อย่างเช่นคลิปอะไรบ้างฮะ
เต้นคลิปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีบ้างมีบ้างมีบ้างก็นั่นแหละครับแต่จอยตาม <laughs> energy เขามาเยอะผมก็สู้เขาเหมือนกันเออ
ตัวนั่นคือตัวจริงใช่
ตัวจริง
AI เนาะ
ไม่โอ้ไม่ AI ไม่ต้อง AI ครับช็อตนั้นผมของจริงครับ <laughs> เออ
แล้วอีกอันนึงเขาบอกว่าเราเป็นพระเอกข้างรัก
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะฉายานี้ อยู่กับแก๊งพี่ณดงณเดชน์ที่บอกว่าข้างรักสุดๆไปเลย
อ๋อเหรอครับก็ตามนั้นแหละ
แล้วเราข้างรักจริงไหม
<laughs> อ่าน่ารักจริงไหมเหรอ อ่ะยังไงดีอะ
กางเกงมันเป็นอะไรคะกางเกงมันเป็นอะไร
<laughs> มันเขินนะ
ดึงเหรอดึง
<laughs> ไม่ไม่ไม่มันมีซิปนี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
หน้าแดงไง
ไม่เพราะเห็นแบบมันมีคลิปหนึ่งที่แบบว่าเราไปเช็ค feedback เวลาที่แบบว่าแฟนๆชมเวลาที่เราอยู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ๋ออันนั้นเหรอครับ ใช่ใช่เราก็อยากรู้ว่าแฟนๆเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามไปดูพอดูแล้วมันแบบคนก็คือไป feedback ในทางที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออ ก็แบบแอบดีใจอะไรเงี้ยก็ดูอะไรเงี้ย
ก็คือสบายใจเวลาที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้ไปไหนก็ชิลๆเลย
เออ ใช่ใช่ มันชิวๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับใช่
และที่เราบอกว่าเราต้องแบบเราก็มีไปเช็ค feedback เหมือนกันว่าเวลาแบบอยู่กับน้องแล้วคนรู้สึกยังไงแสดงว่าเราก็แบบถ้ามีคนไม่ชอบหรือชอบบ้างอย่างนี้เราจะนอยไหมหรือว่าไม่
เออผมว่า ก็ไม่เชิงนอยขนาดนั้นครับแค่อยากรู้ว่าสิ่งที่เขาคิดยังไงว่าเพราะยังไงผมก็คือคนนี้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้อืม
อ๋อคือยังไงก็คือคนนี้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าไงคือกระแสตอบรับจะเป็นยังไงคือเรามั่นใจในสิ่งที่เราเลือกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออครับผม
<laughs> โอเค
<laughs> ทำไมฮะ <laughs> ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ